วันนี้เราจะมาดูเรื่องของกรรมการนะคะ ในหน้าที่บทบาทที่เขาจะต้องทำนะคะ ในสนามเนี่ยกรรมการจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยเนี่ยกรรมการก็จะต้องมีเครื่องแบบใช่ไหมคะ ที่แต่งตัวแล้วรู้เลยว่าคนนี้เป็นกรรมการแน่นอน มันจะต้องไม่เหมือนกับผู้ลงแข่งขันนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนกับโค้ชไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะอ่ะสิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า appearance appearance นะคะ แปลว่าลักษณะภายนอกนะคะ หรือการแต่งกายก็ได้ ลักษณะการแต่งกายก็แล้วกัน อย่างนี้เนาะลักษณะการแต่งกายนะคะ เขาบอกว่า for most sports นะคะสำหรับกีฬาส่วนใหญ่แล้ว it is a requirement that officials wear a specific uniform นะคะ โอเค มันเป็น requirement แปลว่า โอเค ข้อกำหนดนะคะ requirement ข้อกำหนด ซึ่งกรรมการเนี่ยจะต้อง wear wear แปลว่าสวมใส่นะคะ สวมใส่ specific uniform ก็คือต้องใส่ uniform ที่เป็นแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ The uniform worn by the officials must not clash with the colors of the sports performers นะ uniform นะคะ worn by ก็คือสวมใส่โดยกรรมการเนี่ย ก็คือชุดที่กรรมการใส่เนี่ย must not จะต้องไม่ clash ก็คือปะทะกัน หรือว่าชนกันนะ จะต้องไม่ชนกันกับสีเสื้อของผู้เล่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออข้อกำหนดนะคะที่เกี่ยวข้องกับ appearance การแต่งกาย อันที่สองนะคะพูดถึงอุปกรณ์บ้าง equipment นะคะ It is the official's responsibility to bring the appropriate kit to every game นะคะ official's responsibility เราเจอคำนี้ไปแล้ว แปลว่าความรับผิดชอบจำได้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นความรับผิดชอบของกรรมการนะที่จะ bring bring ในที่นี้แปลว่านำนำมานะนำมาเองนำอะไรนำ appropriate kit kit แปลว่าอุปกรณ์ก็ได้นะคะแปลว่าชุดก็ได้ สิ่งที่จำเป็น appropriate แปลว่าเหมาะสมนะโอเคต้องเอาอุปกรณ์ที่เหมาะสมมาเองใน every game ในทุกๆเกมการแข่งขันนะคะ The equipment commonly used are, for example, a whistle, a stopwatch, a card, a pen, a scoreboard, et cetera นะ equipment ก็คืออุปกรณ์ที่ commonly used commonly แปลว่าเอ่อโดยธรรมดา โดยทั่วไปอย่างนี้แล้วกันนะก็คือเอ่อไอ้พวกที่ใช้กันบ่อยๆ ทั่วๆไปก็อย่างเช่น whistle whistle ก็อันนี้เลยเนี่ย นกหวีดนะคะ whistle นะ stopwatch ก็คือนาฬิกาจับเวลา card ก็คือแผ่นกระดาษที่เอาไว้จดคะแนนนะคะ หรือจดชื่อคนที่ทำผิดกติกาอย่างเงี้ยนะคะ มีปากกา pen scoreboard ก็คือไอ้แปะไอ้ป้ายบอกคะแนนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นต้นเนาะ et cetera อีกอันนึงค่ะนะ responsibility of officials อีกข้อหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือ qualifications นะคะคำนี้อ่านตามครูนะ qualifications แปลว่าคุณสมบัตินะคะ คุณสมบัติของเออคนที่จะมาเป็นกรรมการได้เนี่ยไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหนมาก็เป็นได้ใช่ไหมคะคุณอาจจะต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ต้องไปเรียนมาด้วยอย่างนี้นะ ถึงจะได้รับความน่าเชื่อถือถูกไหมคะอ่ะดู For some sports ในกีฬาบางประเภทเนี่ยนะคะ the official must hold a recognized officiating qualifications อ่ะในบางกีฬาเนี่ย official คือกรรมการจะต้อง hold hold ในที่นี้แปลว่าถือหรือมีก็ได้นะ จะต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น qualification ก็คือคุณวุฒิหรือคุณสมบัติใช่ไหมอ่ะคุณสมบัติหรือคุณวุฒิก็ได้นะคะ ซึ่ง officiating ก็คืออได้รับการรับรองนะคะ คุณวุฒิที่ได้รับการรับรองที่ recognize ก็คือออย่างที่เป็นที่รู้จักก็คือเหมือนกับว่าไปเรียนมาจากตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ที่เชื่อถือได้อะไรประมาณนี้นะ ต้องมีคุณวุฒินะคะ All national governing bodies provide training and qualifications to educate and develop existing officials นะคะ uh, all ทั้งหมด national governing bodies คือหน่วยงานที่ดูแลด้านกีฬาในระดับประเทศเนี่ย เขาจะต้อง provide แปลว่าจัดหาให้ จัดให้นะ provide จัดให้ จัดให้มี training ก็คืออการอบรมฝึกสอนนะคะ แล้วก็มีคุณวุฒิเนี่ย เพื่อที่จะทำการ educate educate ก็คือให้การศึกษานะ ให้ความรู้นั่นเอง ให้การศึกษานะคะ แล้วก็ develop develop คือพัฒนา พัฒนากรรมการ existing official แปลว่ากรรมการที่มีอยู่แล้วนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าหลายคนเนี่ย อย่างเช่นเป็นกรรมการฟุตบอลในโรงเรียน กรรมการฟุตบอลในกีฬาระดับจังหวัดตำบลหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะต้องการพัฒนาความรู้เพิ่มเติม อยากจะมีประสบการณ์ อยากจะได้เขาเรียกอะไรอะความรู้ด้านต่างๆ เพิ่มเติมในกีฬา เขาก็สามารถที่จะมาอบรมเพิ่มได้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการต่อยอดทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นเก่งขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ สุดท้ายเขาบอกว่าอะไรเอ่ย Properly trained officials help to ensure that the game is played within the laws stated and takes place in a safe and appropriate environment นะคะ properly แปลว่าอย่างเหมาะสมนะอย่างเหมาะสม train officials ก็คือกรรมการที่ได้รับการฝึกซ้อมแล้วอย่างเหมาะสมนะคะคนที่เทรนแล้วเนี่ยก็จะ help to ก็คือช่วยที่จะ ensure ทำให้เกมเนี่ยมันมีความแน่นอนทำให้มั่นใจได้ว่าเกมเนี่ยมันเล่นนะคะ each play within the laws ก็คือเล่นอยู่ในกฎในระเบียบนะคะ ที่ได้ระบุไว้ที่ได้ stated เอาไว้นะคะ and takes place แล้วก็ได้เล่นอยู่ในสถานที่ที่มัน safe นะคะ and appropriate environment appropriate ก็แปลว่าเหมาะสมเหมือนกันอ่าเห็นไหม properly กับ appropriate แปลเหมือนกันเลยอย่างเหมาะสมนะคะโอเค อันนี้ก็คือเป็น responsibility ของ official สาม ข้อแรกนั่นเองนะคะ อันแรกคือ appearance นะคะ appearance ก็คือการแต่งกาย equipment ก็คืออุปกรณ์นะคะ และอันสุดท้ายก็คือ qualifications ก็คือคุณวุฒิหรือคุณสมบัตินั่นเอง ยังเหลืออยู่อีกนะคะ responsibility of officials ติดตามคลิปที่ สอง ค่ะ